รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรหนอคือความรักเราจะมาตามหาความรักสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงชูธง ว่าความรักเป็นอย่างไรในพระพุทธศาสนา ขอถวายความเคารพนบน้อมสักการะบูชา ในองค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นอบน้อมในพระสัทธรรม ถวายความเคารพสักการะ ในสัพพรหมจารีพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ ขอเจริญสุขเจริญธรรม ปวงญาติสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ชวนท่าน มาที่วัดทองเนียมเขตหนองแขม กรุงเทพมหานครอันเป็นชายแดนประจันตะ ประเทศของกรุงเทพแห่งนี้ มาเยี่ยมอารามหรือผ่านมาก็แวะเยี่ยมได้ เป็นวัดเชิงอนุรักษ์ ให้รมณียสถานมีแมกไม้ต้นไม้ ให้ความร่มเงาเป็นต้น อยู่กับธรรมชาติ จึงชื่อว่าอยู่เย็น แล้วก็สร้างความสุขได้ ในรายการอยู่เย็นเป็นสุขวันนี้ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาลัยที่ประกาศ ชูธง ธรรมรงธรรม ในการขับเคลื่อน องค์ธรรมนั้นให้เป็นเลิศให้เป็นที่ประจักษ์ ความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนา คือปรัชญา ปณิธานอันแน่วแน่ ที่ธำรงพระสัทธรรม และบูชาเทิดทูน ธรรมขององค์พระบรมศาสดานั้น ให้ตั้งมั่นสืบต่อ จนไม่มีการ สมดังที่พระองค์ทรงประกาศไว้ว่าธรรมของพระองค์นั้นไม่จำกัดโดยกาลเป็นอากาลิโก สืบต่อ ปณิธานแห่ง บรมบูรพาจารย์ทั้งหลาย ให้เป็นธรรมที่ ขับเคลื่อน ไปสู่จิตใจ ยังความร่มเย็นหรือความสุข ให้เป็นไปแก่ โลกนี้ทั้งผอง โดยเฉพาะโลกพระพุทธศาสนา ในวันนี้ก็จะมาขับเคลื่อนหัวข้อธรรม ให้เหมาะสมกับสมัย หรือบรรดาปัญหาที่เกิดมี พวกเรากำลังเดือดร้อน ระอุได้ทุกข์ได้ยากลำบาก ในสถานการณ์ขณะนี้ คือโรคระบาด ทุกหย่อมหญ้า ทั่วโลกปฐพีนี้ไม่เคยเกิดมีและได้เกิด อุบัติขึ้นแล้ว ต้องยอมรับความเป็นจริง ถือธงธรรมว่า อยู่กับความ ปกติหรืออยู่กับธรรมชาติ ท่านก็จะถึงความจริงว่า อ๋อเราอยู่ตรงนี้มีสติพร้อม และก็น้อมปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ตระหนักตกอกตกใจ เราก็ ทำการต่างๆได้ อย่างเหมาะสมดีงามแม้ในสถานการณ์รอบข้างคืออะไร เพราะเมื่อรู้แล้วคืออะไรนั่น เราจึงไม่ตกใจความตกใจความหวาดระแวงความกลัวเกิดขึ้นเพราะไม่รู้ หวาดระแวงกลัวเพราะ กระเพื่อมด้วยหลักแห่งความไม่เห็น ไม่เห็นไม่รู้บวกกันเข้า เป็นสุญญากาศ ขาดความองค์รู้ นั่นคือเหตุผลฉะนั้นเราอยู่ด้วยการรู้จริงปัจจุบันและจะเกิดความดำเนินชีวิตให้ถูกต้องดีงาม ในหัวข้อธรรมที่ชวนพวกเราได้ตามหาความจริงข้อนี้ อันสอดคล้องกับปัจจุบันสมัย ก็คือเกี่ยวกับหลักธรรมของพุทธศาสนา ในวันสำคัญสูงสุดวันหนึ่ง วันที่พระองค์ทรงประกาศธรรมครั้งแรก ทรงแสดงปฐมเทศนา เชื่อมโยงต่อยอดธรรมของพระองค์ที่มีอยู่ ในอากาศมีอยู่แล้วในโลกนั้น เนี่ยพระองค์ทรงรับเชื่อมมาสู่พระองค์เอง ตรัสรู้ชอบ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองดีแล้ว หาผู้ควรมาต่อยอด วันนั้นเมื่อพร้อมแล้ว พระองค์จึงเห็นผู้ต่อยอดคือ ปัญจวัคคีย์หรือฤาษีทั้งห้า ณสถานที่อันเหมาะสปายะ อยู่ร่มไม้ชายป่าชื่อว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงขับเคลื่อนธรรม นี้แหละเป็นครั้งแรก จุดประกายธรรมเกิดขึ้นครั้งแรกยังต่อยอดให้เป็นมีสมาชิก เป็นหมู่เป็นคณะชื่อว่าสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก นั่นคือความสำคัญที่ทรงแสดงธรรม ชื่อว่าปฐมเทศนาการนั้น นั้นเราทั้งหลาย ได้ปรารภนึกถึงความสำคัญที่จะเข้ามาใกล้คือวันมาฆปุรณมี อันเป็นดิถีวันเพ็ญเดือน 3ในศักราชปีนี้เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 16 อย่างไรก็ตามถ้าจะน้อมนึกถึงธรรมที่พวกเราควรปรารภ หรือความสงสัยที่เกิดมี ต่อบรรดาพุทธบริษัท คนทั้งปวงทั้งหลายก็คือว่า อะไรหนอคือความรัก เราจะมาตามหาความรัก สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงชูธง ว่าความรักเป็นอย่างไรในพระพุทธศาสนา นั้นตั้งประเด็นคำถามว่าความรักในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไร เป็นคำถามเป็นข้อสมมุติให้เกิดประเด็นในการขบคิด ถามหาว่าพระพุทธศาสนาสอนอย่างไรหรือแนะอย่างไร เกี่ยวกับความรักประมาณนี้ เป็นประเด็นเพื่อ หาคำตอบกัน พระพุทธศาสนาดังที่พวกเราทราบแล้ว องค์พระบรมศาสดา คือ บรมครู อย่าง ไม่มีผู้เทียมเทียบ เป็นครูเอกของโลก เป็นบรมครูในมนุษย์ยังไม่พอ ยังชูไปถึงทั่วโลกแดนโลกธาตุ สัตว์เล็กสัตว์น้อย ภูตผีปีศาจทั้งหลายที่พอจะมีญาณ ลิขิตพอรู้ได้และที่สำคัญที่สุด ประจำก็คือเป็นครูของเทวดา จึงได้ชื่อว่าสัทธาเทวมนุษย์สานัง บรมครูของมนุษย์และเทวดาที่พระองค์ทรงปฏิบัติ ทรงประกาศธรรมนั้นเป็นที่รองรับ ด้วยพุทธกิจที่ทรงปฏิบัติเป็นข้อยุติ ทรงเทศนาสั่งสอนทุกๆวัน ได้ชื่อว่าพุทธกิจคือทรงปฏิบัติเป็นนิจ ตั้งแต่รุ่ง ก่อนรุ่งอรุณพระองค์ทรงปฏิบัติค้นคว้าความเป็นจริงแล้ว ว่าอดีต เชื่อมโยงมาสู่ปัจจุบัน และมองอนาคต ที่เรียกวางโครงสร้างแต่ละวันหรือมองอนาคต ระดับ ใกล้ ระยะกลางหรือ ห่างออกไป ทุกระยะ พระองค์จงทรงรู้ ตั้งแต่อดีต นะ จนกระทั่งมาสู่ปัจจุบันและมองอนาคตไกลพ้น ฉะนั้น 2,565 ปี ในขณะนี้ลุ เข้าศักราชมาไม่นานมานี้ เป็นกลางๆของพระพุทธศาสนาเท่านั้น ขอเราทั้งหลายได้เห็นประการนี้แม้การดับเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธองค์ ล่วงแล้วประมาณนี้ เหมือนว่ากึ่งหนึ่งนิดๆกึ่งแห่งพุทธกาล เพราะว่า ได้ มีข้อ กำหนดไว้หรือประมาณไว้ว่า 5,000 ปีแห่งพุทธกาล โดยการแห่งพระบรมศาสดา พระสมณโคดมพระองค์นี้ ขอพวกเราทั้งหลายได้สำเนียกดูว่า พระองค์ทรงแสดง อรรถธรรมที่ไปในทิศทั้งปวงทั้งหลาย ในทิศทั้งสี่ใหญ่ อนุทิศอีกสี่ คือทิศน้อยทิศใหญ่ทรงไปขับเคลื่อนธรรมเหล่านี้ ทรงประกาศ ไปอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยไม่รู้ความลำบากทุระ กันดารอย่างไรก็ทรง เสด็จพระดำเนินไป นั่นคือพุทธกิจของพระองค์ ทรงกระทำจนกระทั่งเป็นปึกแผ่นนี่ด้วยพระองค์เองในยุคที่ไม่มี ยานพาหนะ ที่สะดวกสบายทั้งหลายทั้งปวง ไปด้วยยาน ยานคือพระบาทของพระองค์เนี่ย ปทจาริกังเนี่ยนะ เสด็จดำเนินไปสู่ทิศนั้นๆแม้จะบอกว่าพระองค์เหมือนย่อทิศได้ย่อเส้นทางได้ แต่ ด้วย พระปรีชาด้วย พระบารมีที่ทรงบำเพ็ญเหล่านั้น เป็นเหตุเกื้ออุปถัมภ์ นั่นคือ อดีต เป็นเหตุ มาสู่ผลปัจจุบัน ปัจจุบันมุ่งไปสู่ อนาคต ก็สอดคล้องกัน พวกเราทั้งหลายอาจจะบอกว่าปัจจุบันกำลังได้รับทุกข์ ได้รับความเดือดร้อน ก็สาวไปหาต้น ทุกข์คือผล สาวไปหาต้นคือต้นทางแห่งทุกข์นะสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์มาจากไหน อ๋อก็จะหาต้นเจอ เมื่อเจอคือได้ปัญญา เมื่อได้ปัญญาไปสู่ทางแก้ไขอันถูกต้อง ทำปัจจุบันคือสร้างปัญญาให้ปรากฏ และก็ทำสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เกิดตาม เราทั้งหลายอิงหลักการอย่างนี้ อันเป็นหลักแห่งเหตุหรือตรรกะนั่นเอง หลัก ทางวิทยาศาสตร์ ที่เขา ตั้งข้อสมมติฐานและเดินหา ข้อสังเกตเดินหา การพิสูจน์ พระพุทธองค์ทรง กระทำไว้ดีแล้ว ในอริยสัจสี่อันเป็นบรมธรรมที่พระองค์ทรงชี้แจงแต่เบื้องต้น หลักแห่งเหตุผลนั่นเอง เพราะทรงชี้ถึง เหตุที่ไม่ดีสองอย่าง ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คือเหตุทุกข์ทั้งสอง กามสุขาลิกานุโยค และอัตตกิลมัฏฐานุโยค อันเป็นเหตุแห่งความหย่อนยาน กามสุขนี่สุขแบบหย่อนยานคือยังอิงอมิตรอยู่มาก ก็อย่างไรก็ไม่พบสุขที่แท้จริง หรืออัตตกิลมัฏฐานุโยคนี่ อึดอั้นตันใจ วายวาดชีวิตจะตาย ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงพระองค์ทรงล้มลุก ด้วยพระวรกายที่ผอมแห้งทรงบำเพ็ญทุกขกริยาเป็นต้นเหล่านั้นน่ะ คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคพิสูจน์ด้วยพระองค์แล้วจึง ถือเป็นธงในทางแก้ไข ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิต ด้วยหลักของเหตุไปหาผลนี่เอง ให้ทรงเห็นช่องทางอันแท้จริงบรรลุถึงพระ บรมธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ฉะนั้นความรักในพระพุทธศาสนาที่เราจะตามหาวันนี้ ก็ไม่มีอะไรที่จะ เกินเลยหรือไม่ถึงกับยากมากเอาวิถีปัจจุบันให้เป็นความรัก ที่อิงด้วยเหตุด้วยผล นั้นคำตอบคือความรักที่มีเหตุมีผลนะ เหตุที่ดีที่งาม ผลจึงนำความไม่ทุกข์ตามมา เพราะความรัก แน่นอนเป็นความบริสุทธิ์ เป็นกุศล เป็นความฉลาด สร้างกุศลฉลาดให้เกิดมีในความคิด คือไม่คิดเอาเปรียบ ต่อผู้อื่น ไม่อยากจนเกินไปอันเป็นตัณหาด้วยความรัก ความหลง คือไม่อาบไปด้วยสามประการ คือไม่โลภ อันเป็นตัณหาความอยาก ไม่โกรธ อันเป็นความอิจฉาเดือด สะอิดสะเอียนเกลียดผู้อื่นอาฆาตมาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น อันเป็นโทสะ ไม่มี และก็ ไม่มีความหลง คือชอบมากบูชามากอิงมาก หรือบอกว่า ภาษาวัยรุ่นว่าเทรนมาก ไม่ตกขบวนรถไฟแน่ อิงในแฟชั่นอิงในเหตุใน ตรรกะเหล่านั้นเนี่ยจนกระทั่งอาบฉาบทามาท่วมทับจิตใจขาดปัญญา หลงเลย อันนี้ยิ่งมืดบอดเข้าไปใหญ่ขาดเหตุขาดผล ฉะนั้นหลักของพุทธศาสนาต้องอิงในเหตุผล คิดอย่างรอบคอบคิดอย่างถี่ถ้วน เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ความรักที่บริสุทธิ์กอบด้วยอะไร กอบด้วยความหวังดี มีความปรารถนาดี เป็นความบริสุทธิ์ เป็นข้อที่หนึ่ง มีความรักที่บริสุทธิ์เพราะไม่เจือด้วยกิเลสเพราะไม่เจือด้วยความอยากที่เกินเลย มีความ อบอุ่นเมตตาเป็นธงชัย ของความรัก ความรักที่บริสุทธิ์มีเมตตา เป็นธงนำเมตตาที่ กอบไปด้วยความพอเหมาะพอควร ยามเล็ก ก็ต้องให้ความเมตตามาก กรุณา สงสารตามมา มุทิตา ชื่นชมพลอยยินดี อุเบกขารู้จักวางรู้จักละ วางเฉยให้เขาโตเป็นบ้าง จะเห็นหลักของ ความบริสุทธิ์ข้อนี้ ในธรรมของความเป็นผู้ใหญ่ เหมือนดังบิดรมารดาผู้เป็นพรหมของบุตรเลี้ยงบุตรอย่างไร เอาหลักตรรกะตรงนี้แหละ คือยาม เล็กๆเราให้เมตตา ที่เข้มแข็งหรือมากกว่า และถักทอลงไปเป็น มุทิตาเป็นกรุณา ยามเขาทุกข์ยากก็ต้องบำบัดบรรเทา ให้เบาลงไป และก็มุทิตา เขาโตเป็นเขา พูดได้ มีความฉลาด ก็ยกยอชื่นชมยินดีตามเหมาะตามขณะ เหมาะกับการเหมาะกับขณะหยอดถูกเวลาพูดง่ายๆ แล้วก็รู้จักวางเฉย ก็คือพึงใจพอใจ ในสิ่งที่ได้มอบกระทำนั้นอย่างเป็นผู้ใหญ่ สรุปง่ายว่าตอนวัยเด็กก็จะให้เมตตาเป็น ชูธง กรุณาลดหลั่นมุทิตาพลอยมาและอุเบกขา ใช้น้อย ในเดียวกันพอโตขึ้นโตขึ้นจะเห็นว่า เราจะกลับตรงกันข้ามหลักพุทธศาสนานี่ให้รู้จักวางเฉย อุเบกขาเนี่ย การวางเฉยพึงใจพอใจเมื่อ ให้ศาสตร์ให้ ปรัชญาให้วิชาที่มากล้ำแล้ว ติดดวงประทีปแห่งปัญญาที่แกร่งกล้าแล้วอุเบกขาธรรมก็ปรากฏแก่ผู้เป็นบิดรมารดาหรือผู้ใหญ่ ยกอุเบกขาขึ้นเป็นหัวข้อธรรม หมายเลขหนึ่ง ลดหลั่นลงไป มุทิตา กรุณาและเมตตาอยู่ท้าย เอาเมตตาเป็น คำที่อยู่ท้ายท้ายคือน้อยลง เบาลง แต่ชูธงอุเบกขานี่คือหลัก ของเหตุของผลในการที่จะ ดูแลเลี้ยงบุตรในอุทรของผู้เป็นบิดรมารดา เลี้ยงลูกให้สง่างามเป็นลูกชูสกุล อย่างน้อยเป็นอนุชาตบุตรเสมอต้นเสมอปลายเทียมเท่ากับยุคของผู้เป็นบิดรมารดา และถ้าเลี้ยงอย่างดีงามจุดประกายดวงประทีปคือปัญญา ติดดวงปัญญา ติดปีกปัญญาให้กับเขา เขาจะยั่งยืนมั่นคงถาวร เป็นอภิชาตบุตร ลูกหลานที่เกิดในยุคนี้หรือเกิดในช่วงนี้พ่อแม่ที่ให้เลี้ยงดูอย่างนี้นะ เขาจะเป็นลูกชูสกุล เป็นลูกในดวงแก้วดวงใจที่แท้จริง ฉะนั้นหลักของพระพุทธศาสนาในการที่จะดูแลถักทอเกื้อกูลสังคมให้ร่มเย็นเป็นสุข ตามหาวันนี้ ก็จงมาประสบพบเห็นในข้ออรรถข้อธรรม ว่าพระพุทธศาสนานั้นมีความรัก ที่บริสุทธิ์เกื้อกูล มิตรไมตรี อันเป็นปกติอะไร ก็อยู่ในศีลห้าประการหลักปกติของความเป็นมนุษย์ ที่พระพุทธองค์ชูว่าจิตใจของผู้ที่เป็นมนุษย์ ก็ต้องมีประกอบอย่างนี้เป็นเครื่องรับรองประกัน คือไม่เบียดเบียนประหัตประหารแสดง ข้อนี้ถึงความเมตตาธรรม ข้อเมตตานี่แหละ เป็นความเอื้ออาทร เป็นความเมตตาหวังดีต่อผู้อื่น ไปในเบื้องหน้า สร้างมิตรไมตรีอยู่รอบข้าง เมื่อสร้างมิตรไมตรีด้วยหลักเมตตาแล้วก็จะเกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมอนุเคราะห์ อุปถากอุปถัมภ์ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ในกันและกัน ฉะนั้น ขอให้พวกเราทั้งหลายจงมั่นใจ พระพุทธองค์ได้ชี้นำ หลักธรรมที่พระองค์ทรงปฏิบัติต่อนั้น ไม่ล้าหลัง ไม่พ้นสมัย ถูกตามกาลถูกเหมาะกับ วาระเวลาทุกขณะขอให้มีธงชัยคือธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เราก็จะประจักษ์ชัดอย่างชัดเจนนำความสุข นำความร่มเย็นมาสู่วิถีของการเป็นชาวพุทธ ได้ชื่อว่าเป็นพุทธวิถี วิถีคือทางเดิน เดินตามหลักของพระพุทธศาสนาคือมีเหตุมีผล เชื่อในหลักของ ธรรมข้อนี้ก็จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขเพราะพระพุทธองค์ได้ชี้ชวนให้มาพิสูจน์ ได้มา ประลองหลักธรรมที่พระองค์ทรงประกาศไว้นั้น ว่าไม่ล้าสมัยจริงไหมพิสูจน์แล้วได้ด้วยตนเองด้วยนะ ไม่ใช่ได้โดยใครโดยผู้อื่น ตนเองได้ และได้ด้วยการกระทำด้วยตนกรรมเป็นของเฉพาะตนใครทำผู้นั้นรับผู้นั้นได้ และเราจงมา รับกรรมอันดีที่เรากระทำไว้ อันเป็นเหตุ ที่คิดดีคิดชอบและกระทำขับเคลื่อนเป็นกายสุจริต เป็นวจีเสียงที่สุจริต เป็นนิมิตของชีวิตพุทธวิถีอันเข้ากับหลักเหตุ และผลอย่างถูกต้องอย่างนี้แหละได้ชื่อว่า เป็นชาวพุทธที่แท้จริง ขออรรถธรรมของพระพุทธองค์ที่พวกเราทั้งหลาย ชูธงนำยกบูชานี้ เป็นเครื่อง พิทักษ์รักษาครอบครองชีวิตของท่าน ชีวิตของใครๆทั้งหลายทั้งนั้นทั่วปฐพี ในการนี้ ได้พ้นจากโรคาพยาธิมีความสุขมีความเจริญ ด้วยอรรถธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้นั้นอย่างครบถ้วนและเป็นสุขมั่นคงอย่างแท้จริง ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกๆท่านในวันนี้โดยทั่วถึงกัน ขอให้พวกเราทั้งหลายจงมั่นใจ พระพุทธองค์ได้ชี้นำ หลักธรรมที่พระองค์ทรงปฏิบัติต่อนั้น ไม่ล้าหลัง ไม่พ้นสมัย ถูกตามกาลถูกเหมาะกับวาระเวลาทุกขณะขอให้มีธงชัยคือธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เราก็จะประจักษ์ชัดอย่างชัดเจนนำความสุข นำความร่มเย็นมาสู่วิถีของการเป็นชาวพุทธ ได้ชื่อว่าเป็นพุทธวิถี วิถีคือทางเดิน เดินตามหลักของพระพุทธศาสนาคือมีเหตุมีผล เชื่อในหลักของ ธรรมข้อนี้ก็จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขเพราะพระพุทธองค์ได้ชี้ชวนให้มาพิสูจน์ ได้มา ประลองหลักธรรมที่พระองค์ทรงประกาศไว้นั้น ว่าไม่ล้าสมัยจริงไหม